สวัสดีครับวันนี้จะมาอธิบายวิธีการติดตั้งโปรแกรมนะครับ หลังจากที่ท่านผ่านการอบรมจากเราไปแล้วนะครับเผื่อบางท่านที่ต้องนำโปรแกรมไปติดตั้งที่เครื่องอื่นนะครับ ให้ท่านสามารถนะครับ Copy นะครับไฟล์อบรมของเราไปนะครับที่ท่านได้จากการอบรมไปท่าน Copy ไปได้เลยนะครับ แล้วก็ตัวโปรแกรมเริ่มต้นที่ตัวโปรแกรมของ ltax สามพัน นั้นจะอยู่ที่ตัวโปรแกรมตัวนี้นะครับ เป็นโปรแกรม ltax สามพัน ที่เราจะทำการติดตั้งนะครับ เพื่อทำการ ติดตั้งในเครื่องใหม่นะครับ ตัวนี้เป็นโปรแกรม ltax สามพัน นะครับ เราเลือกเลยนะครับ เราเริ่มต้นในการติดตั้งนะครับ เข้าไปที่ ศูนย์หนึ่ง นะครับ ก็จะมีทั้งหมดอยู่ทั้งหมด เจ็ด ไฟล์ด้วยกันนะครับ ในลำดับของการติดตั้งนะครับ ถ้าติดตั้งลำดับที่ หนึ่ง ก่อนนะครับ แล้วก็กด ในตัว install นะครับ ท่านก็กดได้เลยนะครับ กด install ไปได้เลยนะครับ ก็คือตัวที่ หนึ่ง ตัวนี้นะครับ กด install ไปได้เลย นะครับ ก็ระบบก็จะทำการติดตั้งไปนะครับ อ่าตัวที่สองนะครับ ท่านก็เลือกตัวที่สองต่อนะครับ แต่ตัวที่สองนั้นนะครับ ให้ท่านเลือก คลิกตรงในช่องสี่เหลี่ยมก่อนนะครับ แล้วถึงกด install ได้นะครับ อันนี้คือตัวที่สองนะครับ ตัวที่สามนะครับ ก็คือตัว ที่สาม ตัวที่สามนี้ถ้าขึ้นลักษณะของ repair ให้ท่านกด repair นะครับ แล้วท่านก็กด install ต่อได้เลยนะครับ ตัวที่สี่ก็เช่นกันนะครับ ตัวที่สี่ก็เช่นกัน ก็คือกดขึ้นมานะครับ ถ้าขึ้นลักษณะของการ repair ท่านกด repair ก่อนนะครับ ตัวที่ห้านะครับ ตัวที่ห้านะครับ ก็ กดต่อนะครับ การคำว่าขึ้น repair นี้เนื่องสืบเนื่องจากว่าของผมเคยติดตั้งแล้วนะครับ ท่านก็กดต่อนะครับ ครบห้าตัวแล้วนะครับตัวที่หกและตัวที่เจ็ดนะครับ เมื่อท่านติดตั้งครบเจ็ดตัวแล้วนะครับ ท่านจะปรากฏอยู่หน้าจอเป็นโปรแกรม ltax สามพัน และโปรแกรม ltax จี เอส ซึ่งตัวนี้ยังเป็นโปรแกรมเปล่าๆนะครับ ยังไม่มีการเรียกคืนข้อมูล อันนี้คือจะเป็นวิธีการติดตั้งเฉยๆนะครับ ยังไม่มีการเรียกคืนข้อมูล จะเป็นโปรแกรมของเปล่าๆของกรมเฉยๆเท่านั้นนะครับ วันนี้ก็วิธีการติดตั้งก็อยู่ประมาณนี้นะครับ สำหรับวิดีโอที่สองนี้นะครับ จะเป็นเรื่องของการ นะครับ ติดตั้งโปรแกรมเสริมนะครับ ซึ่งโปรแกรมเสริมนั้นท่านจะได้ในวันอบรมอยู่แล้วนะครับ ซึ่งโปรแกรมที่ท่านได้ไปนะครับ จะอยู่ในโฟลเดอร์ ศูนย์แปด นะครับ จะอยู่ในโฟลเดอร์ ศูนย์แปด ตรงนี้นะครับ ท่านสามารถติดตั้งได้เลยนะครับ หลังจากที่ท่านได้จากการอบรมไปแล้วนะครับ แต่ก่อนที่ท่านจะติดตั้งนะครับ ท่านอย่าลืมนะครับว่าท่านต้องไปหยุดการทำงานของไอคอน นะครับ ของ ltax สี่ ก่อนนะครับ ต้องหยุดก่อนนะครับ เมื่อท่านหยุดการทำงานแล้วนะครับ ท่านจะเห็น นะครับ ว่าเป็นสีขาวทั้งหมดแล้วนะครับ ก็คือต้องหยุดการทำงานทั้งสอง ตัวก่อนนะครับ เสร็จแล้วเราจะทำการติดตั้งนะครับ เริ่มต้นตัวที่หนึ่งก่อนนะครับ ท่านดับเบิลคลิกนะครับ แล้วก็ extract ไป ตัวที่สองนะครับ extract ไป ตัวที่สามนะครับ ก็ extract ไป ซึ่งตัวที่สามนี่จะใช้เวลาค่อนข้างนานนะครับท่านก็ใช้เวลาในการติดตั้งอาจจะนานนิดนึงนะครับ เดี๋ยวเราก็ทำการติดตั้งก่อน ส่วนตัวที่สี่นะครับท่านดับเบิลคลิกเหมือนกันนะครับก็ install ไปนะครับแล้วก็รอสักครู่หนึ่ง เมื่อท่านกด install ครั้งหนึ่งแล้วต้องรอก่อนนะครับ ส่วนสองตัวสุดท้ายนะครับซึ่งจะเป็นตัวเปิดตัวโปรแกรมนั้นนะครับ ให้ท่านมาคัดลอกสองตัวสุดท้ายนี้ ในการไปวางไว้หน้าจอนะครับคัดลอกก่อนนะครับ ทำการคัดลอกทั้งสองไฟล์เลยนะครับเพราะว่าบางทีถ้าท่านต้องการใช้โปรแกรมขยะท่านสามารถใช้ได้ ถ้าต้องการใช้โปรแกรมช่วยในด้าน ltax สามพัน ก็สามารถใช้ได้ด้วยกันนะครับ ให้ทำการนะครับลากคุมทั้งสองตัวนี้นะครับแล้วก็ Copy ได้เลยนะครับ Copy เสร็จนะครับให้ไปวางไว้ที่หน้าจอนะครับวางไว้ที่หน้าจอได้เลยนะครับต้องไปเปิดการทำงานของ ไอคอนนะครับ ltax สี่ ก่อนก็คือตัวนี้นะครับ ท่านต้องเริ่มการทำงานให้ให้ตัว ltax สี่ ก่อนเพื่อเป็นตัวที่จะใช้งานต่อไปนะครับ อ่ะซึ่งโปรแกรมที่ท่านได้ไปนะครับจะมีทั้งหมดอยู่สองโปรแกรมนะครับก็คือโปรแกรมสีขาวตัวนี้นะครับคือโปรแกรมที่จะไปช่วยงานในด้านของ ltax สามพัน นะครับเป็นการเมนูตรวจสอบความสมบูรณ์ก่อนเข้าสู่ ltax ออนไลน์นะครับเป็นการตรวจสอบก่อนนะว่าข้อมูลท่านสมบูรณ์หรือยังพร้อมจะขึ้น ltax ออนไลน์หรือยัง อ่าตัวที่สองนะครับจะเป็นคล้ายๆรูปไอคอนของคนนอนนะครับ ตัวไอคอนของคนนอนนี้ก็เหมือน กับว่าต่อไปนั้นนะครับจะเก็บนั้นจะสบายขึ้นนะครับก็คือตัวช่วยใน ltax ออนไลน์นะครับ ก็จะให้ท่านสามารถ ช่วยงานท่านได้ในด้าน ltax ออนไลน์นะครับไม่ว่าจะเป็นการนำเข้าการประเมินการปรับมาตราสิบ นะครับแล้วก็หลายๆอย่างที่จะใช้งานในด้านของ ltax ออนไลน์นะครับก็จะช่วยท่านได้นะครับ เราเริ่มต้นจากตัวขาวก่อนนะครับตัวขาวนี้ท่านเปิดขึ้นมานะครับ ท่านจะเห็นว่ามีรหัสนะครับล็อกไว้ก่อนนะให้ท่านทำการนะครับลากคุมตัวรหัสนี้นะครับ แล้วก็ Copy นะครับส่งในไลน์ให้เรา นะครับส่งในไลน์ให้เลยนะครับคัดลอกเลยนะครับแล้วก็ส่งในไลน์ให้ ในกลุ่มไลน์เลยนะครับก็ไปส่งในไลน์ให้นะครับ อ่าสมมติว่าผมจะเป็นการส่งนะครับเราก็ เปิดไลน์ขึ้นมาแล้วก็ทำการส่งข้อมูลในไลน์ได้เลยนะครับ อ่าผมสมมติว่าจะส่งในไลน์ให้ผมก็ทำการส่งในไลน์มาเลยนะครับซึ่งจะต้องเป็นอ่า ไลน์กลุ่มอบรมนะครับเราจะสงวนสำหรับคนที่มาอบรมเท่านั้นนะครับท่านก็ส่งในไลน์ ตัวที่สองนะครับ ก็จะเป็นรูปคนนอนนะครับจะเป็นรูปคนนอนตัวนี้นะครับ นะครับจะเป็นรูปคนนอนแบบนี้นะครับตัวที่สองคือโปรแกรมช่วยใน ltax ออนไลน์นะครับท่านก็เปิดขึ้นมาเหมือนกันนะครับ เสร็จแล้วนะครับก็ทำการ ลากคลุมเช่นเดียวกันนะครับ แต่ใช้คำสั่ง Ctrl C นะครับ Ctrl C คือการ Copy นะครับ Ctrl Ctrl บวกตัว C นะครับ เป็นการ Copy นะครับ แล้วก็ส่งมาใน ไลน์ เช่นกันนะครับ ส่งมาใน ไลน์ ส่งมาใน ไลน์ เช่นกันนะครับ ทีนี้ท่านมาดูจุดสังเกตนะครับว่าตัวถ้าเป็นรหัสของ ltax ช่วยงานในด้านของ ltax สามพัน นะครับ ตัวอักษรจะเป็นตัวพิมพ์ใหญ่นะครับ แต่ว่าถ้าเป็นของ ltax ออนไลน์นะครับ ท่านดูอักษรภาษาอังกฤษจะเป็นตัวพิมพ์เล็ก ดังนั้นเวลาท่านได้รหัสไป ท่านอย่าสับสนนะครับ ท่านต้องดูว่า ถ้าเป็น ltax สามพัน นั้นจะต้องเป็นตัวพิมพ์ใหญ่เท่านั้นนะครับ ที่จะไปใช้งานในตัวรหัสนะครับ ซึ่งเราจะส่งรหัสกลับคืนไปให้ท่าน ในรายกลุ่มเช่นกัน ส่วนถ้าเป็นตัว พิมพ์เล็กจะใช้สำหรับโปรแกรมช่วยในออนไลน์นะครับ ซึ่งวันนี้วิธีการติดตั้งโปรแกรมก็คงจะมีประมาณนี้นะครับ หลังจากที่ท่านได้โปรแกรมไปได้รหัสไปแล้วนะครับ ท่านเพียงแต่เอารหัสนั้นนะครับ ไปใส่ ไปใส่ข้างหลังตรงนี้นะครับ เวลาใส่ท่านกรุณาดูให้ดีนะครับว่า รหัสเวลาเราใส่นั้นนะครับ มันชิดขอบทางด้านนี้หรือยังนะชิดขอบด้าน ขอบหรือยังนะครับ ถ้าท่านชิดขอบแล้วท่านกดตกลงนะครับ ระบบก็จะสามารถใช้งานได้แล้วนะครับ อันนี้คือ ตัวอย่างขั้นตอนการ ใช้โปรแกรม ltax และก็โปรแกรมช่วยนะครับในด้านต่างๆนะครับ ก็คงจะประมาณนี้นะครับ วันนี้ก็ขอขอบคุณครับ